สวัสดีครับวันนี้ เอฟ ซี สมโภชคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่ อยากจะนำเสนอทุกคันเลย แต่วันนี้นะ มีลูกค้าเก่าที่จะเข้ามาซื้อรถ แนะนำคนอื่นมาซื้อด้วย อยากจะไปสัมภาษณ์นะครับว่าทำไมถึงกลับมาซื้อรถที่สมโภชคาร์เซ็นเตอร์เดี๋ยวผมจะพามาดูตามมาครับ วันนี้มีอยู่ สอง เคสนะครับ เป็นลูกค้าเก่าทั้งคู่เลยนะโอเคคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ พอดีจะรบกวนขอสอบถามหน่อย คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้ว
คันที่สองค่ะ
คันที่สองมันว่าว่าอีสานเนี่ยเนาะ
แม่น แม่น
คันที่สองมันบอครับประทับใจสมโภชแมนบอจังคอยกลับมาซื้อเนี่ย
จ้า จ้าแม่น
แมนบอครับ แนะนำคนในครอบครัวมาเนาะ
ค่ะ แม่น
แมนบอครับบัดนี้เห็นรถแล้วเนี่ยถึงใจบอครับ
ค่ะ ถูกใจ
เดี๋ยวดูรถหน่อยท่านผู้ชม
จ้า
คันนี้เลยที่ลูกค้าจะเอานะครับ เป็น Toyota Hilux Revo นะ เป็นแบบ Smart Cab นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ ขับนิ่ม ขับดีแน่นอน เป็นยังไงนะครับ ความรู้สึกคันเนี่ยมักบอ
มักมักเลยค่ะ
มักเลยมันบอ
พอจะเบิ่งก็มักมักเลย
ว่าจะเบิงกับมักเลย
แม่น
ลองขับลองนางเบิงมักไป
จ้ามันนิ่ง
มันนิ่ง
ค่ะ
มันใหม่มันบอครับ
แม่น
บาทนี่เว้าถึงราคาเป็นยังไงสมเหตุสมผล
ก็ จ้าพอฟังสมเหตุสมผลค่ะ
พอฟัง การบริการเป็นยังไงเนาะสมโพธินี่เว้าสู่ฟังดู
ก็ดีค่ะ ขนาด เคยใช้คันแรกมาสิบปีถ้าบ่มีเบอร์ก็
อืม
search เข้าเบิ่งในใน อันนี้เลย
โอ้บ่มีเบอร์กันนำหาเบอร์จนได้แม่นบ่ครับ
แม่น search เข้าไปเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งก็มีเบอร์เลย
บ้านลูกค้าอยู่ไสเนี่ย
อยู่หนองหานค่ะ
มาแต่หนองหานเลย
แม่น
มาสมโภชคาร์เซ็นเตอร์เลย
แม่นค่ะ
อย่างนี้เราจะเติมน้ำมันกลับให้เขาไหม เขาขอน้ำมันกลับเติมไหม สมโภชเติมให้นะ นะครับ เติมน้ำมันกลับให้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้ เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายให้ service หลังการขายอีก จะเอาอะไรอีกครับพี่ เดี๋ยวลองสัมภาษณ์ฝั่งนี้ดูหน่อยนิดนึงนะครับ ขอบคุณนะครับ ขออนุญาตครับผม คุณพี่ตอนนี้ทำเอกสารอยู่เหรอ
จ้า
ครับผมชอบคันไหนในนี้ คันนี้เป็นยังไง โอเคไหม
โอเคถูกใจค่ะ
ถูกใจเป๊ะๆเลย
จ้า
บ่ผิดหวังมันวะครับ
บ่จ้า
อืม เป็นยังไงครับ จากปากลูกค้าไม่มีเมคเรียวๆ อย่างนี้ไม่มีตัดต่อแน่นอน สนใจนะครับ ดูรถที่สมโภชคาร์เซ็นเตอร์ สนใจอยากออกรถมือสอง คิดถึงสมโภชคาร์เซ็นเตอร์ รับรองไม่ผิดหวัง confirm ครับ